คุ้มค่า คุ้มราคามากจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ เราอยู่กับช่อง BananaMaxTV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบค่ะ
เปิดบริสุทธิ์
รายการเปิดบริสุทธิ์วันนี้นะคะ เราอยู่กับนี่เลยค่ะ กล่องเหลืองดำอย่างนี้ค่ะ ไม่ต้องสืบนะคะ วันนี้เรามารีวิวไอ้ตัวนี้เลยค่ะ เจ้า MaonoCaster เป็นอะไรพอรู้กันไหมคะ เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเรากำลังจะมาเปิดกันวันนี้นะคะ จุดประสงค์ในการซื้อของเรานะคะ ก็คือเราจะนำตัวเนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยมาไลฟ์สดค่ะทุกคน เพราะว่ามันสามารถปรับเสียงได้ ไม่ว่าจะเป็นลูกเล่นอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถปรับมันได้เลย มันน่าเล่นมากเลยค่ะทุกคนจากที่เห็นอยู่ในในนี้นะคะ เราจะมาเปิดไปพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่าตัวเมย์เองเนี่ย เมย์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าเขาเนี่ยมีลูกเล่นอะไรซ่อนอยู่ เพราะฉะนั้นเรามาแกะกันเลยดีกว่าค่ะ
ตัวนี้มันก็คล้ายๆเป็น
แน่นหนา
audio interface เหมือนกัน ก็คือเสียบไมค์ได้
อ่า ใช่ แล้วก็เสียบเข้าโทรศัพท์ก็ได้ด้วยนะคะทุกคน จริงๆ จุดประสงค์หลักของเมย์ก็คือเอามาทำเป็น ดี เจ นะคะทุกคน อันนี้คือคู่มือของเขานะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ ตามนี้นะคะ เขาก็จะมีวิธีการใช้ต่างๆ นั่นนี่นู่น เราก็มาเปิดดูเอาเนาะ นี่เนาะ เราก็ไม่รู้เรื่องค่ะ แต่ว่าเราใช้ในการดูภาพเอานะคะ เพราะเขาอาจจะสอนในการต่อหรืออะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปหนูก็ไม่รู้ อ่าใช่ ลืมบอกเรื่องราคานะคะว่าณจุดจุดนี้เนี่ยเราได้ตัวนี้ใช่ไหมคะ เราก็ได้ อ่านี่เลยนี่เลย เราได้เนี้ยพร้อมใหม่เลยนะคะ เป็นโปรโมชั่นนะคะ เราได้แบบว่าในราคาที่ประมาณแค่ สามพัน นิดๆ ซึ่งส่วนตัวเมย์ที่ไม่เคยซื้อของพวกนี้เลยเนี่ย เมย์มองว่าถ้าฟังก์ชันมันหลากหลายขนาดนี้ เมย์มองว่ามันครบดี เพราะก่อนหน้านี้เกือบตัดสินใจซื้อสิ่งที่มันแบบว่าไม่ครอบคลุมและอาจจะเสียตังค์ไปเรื่อยๆ ถ้าซื้อแยกกันในมุมมองเมย์อาจจะเสียเงินเยอะมากกว่าที่ซื้อเป็นเซต เพราะฉะนั้นเราซื้อเป็นเซตเลยดีกว่า และนี่เลยค่ะ ข้างในแทนแทนพาม
โอ้
และมันก็คือสเปคที่พี่เอชชอบค่ะ ยังไงคะ สียังไงคะ
มัน สีมันเหลืองดำไง
มันเหลืองดำค่ะอาจจะเป็นจุดประสงค์หนึ่งที่เราได้มาเปิดบริสุทธิ์ในวันนี้นะคะ
ฟิวเลย
เพราะว่ามันเป็นสีเหลืองดำด้วยกล่องด้วย แล้วก็ด้วยตัวเครื่องของมันด้วย เรามาดูตัวเครื่องกันค่ะ นี่ค่ะ แล้วเขาหยิบออกมาเลยนะคะ ว้ายสวยมากค่ะทุกคน
น่ารักดีนะ มันกำลังดีอ่ะ
สวยสวยสวยหนูว่ามันมันมันดูดีมากเลยอะนี่เลยนี่เลย
ฟังก์ชันก็คือพอเราเสียบนะ
นี่นี่ตัวนี้ก็ปรับใหม่นะคะเอ้ยไม่ใช่ music music ดนตรี
ตัวนั้นตัวนี้ ตัวนี้ปรับดนตรี ใช่ถ้ามีเสียงดนตรีเข้ามาให้ปรับ volume ตรงนี้
อืม
ส่วนฝั่งนี้ปรับไมค์เห็นไหม
ต่างๆ แล้วก็นี้ปรับใหม่นะคะ
อ่า ใช่ ส่วนอันนี้ gain monitor monitor ของไมค์นี่เสียง Echo ก็มีนะ
อ่า
นี่เห็นไหมให้เสียงแบบก้องๆ Echo
อ่า อันอันนี้คืออะไรคะ อันนี้
อันนี้เป็นมอนิเตอร์ของไมค์หมายถึงว่าความดัง
อืมแค่นั้นไม่พอค่ะเรายังมีอีก
มันไม่ได้มีแค่
มันไม่ได้มีใช่
audio interface
มันไม่ได้มีแค่นี้มันมีนี่ค่ะ
มันมี
แทนแทนแท นก็คือว่ายังไงเดี๋ยวเอาออกมาทีละอย่างนะคะทุกคน อันนี้ก็คือจะเป็นตัวฟองน้ำคุมหัวไม้นะคะโอ้ยเขาแถมหูฟังมาด้วยค่ะ
ฟองน้ำ แถมหูฟังด้วย
ฟังด้วย อันนี้ก็จะเป็นสายไม้นะคะ สายไม้อาจจะไม่
อืมเป็นแจ็ค อาร์ทีเอ
ไม่ได้ยาวมากนะคะ แล้วก็นี่จริงๆอ่ะถ้าสมมติว่าเราอยากได้ขาตั้งไม้แล้วก็ไปซื้อเพิ่มเอา แต่ว่าอันนี้ก็เป็นระดับที่มันวางโต๊ะได
เอ้อ
เนาะนี่เนาะนี่เนาะเห็นไหมนี่เลยนี่ไงเราไลฟ์สดอยู่แล้วสวัสดีค่ะทุกคนนั่นนี่นู่นอะไรอย่างนี้นะคะได้นี่อ่ะดูอันนี้ก็คืออยู่ในเซตของมัน
สะดวกดี อือหือ อือหือ
นี่แล้วเขาก็มีสายแจ็คมาให้เราด้วยนะคะเป็นสายแจ็คที่แบบว่าสามารถเสียบเข้าโทรศัพท์ได้นี่อันนี้ใช่ไหม
อ่า ใช่ ความแตกต่างของมันนะ
เนี่ยมันมีสองอันมีสองอัน
มีก็คือ ถ้ามีสามขีดแบบเนี้ยคือสามขีดเนี่ยเอาไว้ต่อกับพวกมือถืออะ
อีกเร็วๆกัน หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามแล้วก็มาถึงตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือน ยู เอส บี เนาะนี่อันนี้
อืม ยู เอส บี cable
เรามาแกะกันค่ะ ยู เอส บี เราต้องต่อกับปลั๊กไฟเนาะแต่ว่าเขาไม่ได้แถมหัวมานะคะ
ไม่เป็นไรเราหาหัวแถวนี้ได้
หัวเราหัวเรามีอยู่แล้ว ทุกคนก็มีใช้หัวชาร์จแบตของเราก็ได้นะคะ ถ้าใครที่ใช้โทรศัพท์ที่มันเป็นอย่างเมย์เนี่ยใช้โทรศัพท์เอ่อ ไอโฟน หก
อืม
ซึ่งตูดมันอะหัวมันก็ยังคือยังใช้เป็นไอตัวนี้อยู่นะคะ ตัวนี้ได้ใช้ได้
ใช่ใช่
หมดแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะไปรีวิวเสียงว่ามันเป็นยังไงกันนะคะ
ตอนนี้เราต่อสายสัญญาณเสร็จแล้วครับ
ค่ะจริงๆต่อไม่ยากเลยนะคะทุกคนมันง่ายมากๆเลยและเนี่ยเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยอันนี้เป็นสายของไมค์นะคะสายแรกจะเป็นสายไมค์อ่ะระวัง
อือฮึ ที่ไมค์ อ่าฮะอืม
สายแรกจะเป็นสายไมค์สายที่สองเป็นสายหูฟังนะคะและสายที่สามอันนี้จะเป็นสายอ่า
output
เอาพุตออกมาเอาให้ทุกคนได้ยินเสียงด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาพูดกันไปทีละจุดของมันนะคะว่าลูกเล่นของมันมีอะไรบ้าง
ครับ อืม
เอาเริ่มง่ายๆก่อนดีกว่านี่คือที่ปรับ volume ไมค์นะคะ
เป็นรูปไมค์
ดังเบาก็แล้วแต่กันไปนะคะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็น volume ของดนตรี
ซึ่งดนตรีก็ต้องเสียบเข้ารูดนตรี
จริงๆมัน Amazing มาก <laughs> จริงๆ หรือไม่
อืม
Amazing ก็คือว่ามันต่อดนตรีเข้านี่เลยแล้วก็ปรับเอาแล้วก็ร้องเพลงไปได้ด้วยเลยนะคะ
ใช่ ใช่
แล้วก็นี่คือดังเบา Echo อยากจะใช้ Echo ก็ได้แต่ว่าก่อนที่จะใช้ Echo เนี่ยเราต้องต้องมากดอีตัวนี้ก่อนนะคะมันคือตัว Effect คือจริงๆมันใช้ง่ายค่ะเราแค่อ่านตามนี้เลยตรงนี้นะคะคือคือลูกเล่นเดี๋ยวเราไล่ไปทีละอันนะคะอันแรกเลยค่ะ
อ่าลองดู อ่า ครับ
Opening เป็นเหมือนดนตรีเปิดตัวค่ะวู้
อืม
เฮ้เฮ้เฮ้
อืม
ต่อไปอันที่สองค่ะ เสียงปรบมืออันที่สามค่ะ เสียงปืน
อืม
อันที่สี่เสียงหัวเราะนะคะอันที่อันที่ห้า
หัวเราะ เสียงเฮ
เสียงเสียงเฮ เสียงกา เสียงตบ และสุดท้ายค่ะเสียงเชียร์โอเค
อือหือ
มาไล่มาต่ออีกตรงนี้คือไม่มีอะไรนะคะแต่ว่าเห็นพี่ได้บอกว่ามันสามารถไป
ใช่ไปใส่เพิ่มได้ที่หลัง
ใส่เพิ่มได้เอาเข้าคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็ตัวมาตัวเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ของเราเนี่ยไม่ใช่มีแค่เสียงเดียวนะคะสีชมพูที่เห็นอยู่เป็นเสียง
ใช่
original นะคะของเราแล้วก็มานี่นะ
อือหือ
Pro.
เป็นเสียงที่มันเป็น pro คือเสียงแบบอาจจะ
อะไรสักอย่าง
สักอย่างอ่ะเราต้องไปลองเล่นดูนะคะ
Pop.
พ็อป
prop อ่ะอาจจะเก็บน้อยไม่ค่อยมีน้อยเลย
M C.
เอ็ม ซี อ่ะประมาณนี้นะคะเป็นแบบ
เสียงจะ เอฟ ซี นี่เสียงจะสวยๆหน่อยนะ
มาค่ะข้างๆนะคะ pitch มันก็คือลูกเล่นอีกลูกเล่นหนึ่งนะคะไหนมาลองเล่นกันนะคะ
อืม พีช เปลี่ยน
Female.
สวัสดีค่ะ
ได้ยินชัดไหมคะ
Male.
สวัสดีค่ะ ส้มหยุด ได้ไหมครับ เหมือนแม่สีตังไหม
Baby.
แล้วก็มาเสียงเด็กค่ะ เป็นไงคะ เสียงน่ารักหรือเปล่า
Robot.
แล้วก็มาเป็นเสียงของหุ่น robot นะคะ
Female.
แล้วก็กลับมาเสียงเดิม
ถ้าเราอยากจะหยุดใช้ตัวนี้ เราต้องกดไปที่เอฟเฟกค่ะ
อือฮึ
อ่ะ
นั้น denoise
Denoise ก็คือตัด
เสียงรบกวน
noise ออกเสียงรบกวนออกนะคะ ไม่ยาก
อืม
Music นี่ก็คือเอาไว้กดเวลาที่เราอ่ะอยากตัดเสียงไมค์เราออกให้มีแต่เสียงดนตรีนะคะ
อืม ใช่
ส่วนอันนี้ล่ะคะ
Loop back
ก็คือ
ต้องไปลองเล่นอีกที
ต้องไปลองเล่นตัวเราเองก็คือยังลองเล่นไม่ถึงจุดนั้นนะคะทุกคน
side sidechain ก็เหมือนกัน
อันนี้ก็เหมือนกันยังไม่รู้นี่คือ
Sidechain on.
เพราะก็ก็ไม่รู้เลยตัวนี้มันช่วยเรื่องอะไรเอ่ยชัดมากเสียงพูดชัดมาก
เดี๋ยวต้องไปศึกษาคู่มือดู ฝั่งนี้ก็จะเป็น
Echo นั่นเองค่ะ
อืม
กับข้าวไหมคะกับข้าว
อ่า ครับ ข้างบนก็จะเป็นพวก อ่าเสียงโล
อ่าใช่
อันนี้นะ ดูนะโลเยอะๆ
ฮัลโหล
เห็นไหม
อ๋อมันเหมือนแบบเสียงกล้อง
ทุ้มขึ้นใช่ใช่ไม่ไม่กล้องเราอยู่นี่
อ๋ออ๋อ
แต่อันนี้ อันนี้เสียงทุ้มเห็นป่ะ
งง เสียงทุ้มอือ
อันนี้เสียงกลาง
เสียงกลาง
อันนี้เสียงแหลม
เสียงแหลม
อ่า ส่วนมากก็จะปรับไว้กลางๆ ถ้าเราอยากได้เสียง original ของเราเอง
กลางๆใช่ไหม
แต่ถ้าเรารู้สึกว่า เฮ้ย เสียงเราไม่ค่อยใสก็ อ่ะ
สักหน่อย
นะ
นิสัยแล้วเหรอคะ
ใส่หัวไป อ่ะ โอเค นี่ก็คือลูกเล่นของมันเยอะแยะเลยนะครับ
หนูอ่ะไม่พอนะคะอย่าลืมค่ะว่าตัวเขาเนี่ยพัฒนามาไกลยังไงหรือคะมีบลูทูธด้วยค่ะ
อือฮึ มีบลูทูธด้วย แล้วก็เปลี่ยนคีย์ได้ด้วย
เปลี่ยนคีย์ได้ด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะสำหรับใครที่คิดว่าตัวเองร้องเพลงเนี่ยยังไม่ถึงขั้นนักร้องมืออาชีพก็สามารถใช้เครื่องนี้นะคะช่วยให้เราร้องเพลงได้ดีขึ้นมาก
อือฮึ auto ให้ตรงคีย์มากขึ้น
ใช่และที่สำคัญนะคะเขาเนี่ยไม่ต้องชาร์จเอ้ยเขาเรียกนะคะไม่ต้องเสียบแบบ
ใช่
ไฟทิ้งไว้เลย
มีแบตเตอรี่ในตัว
มันมีแบตเตอรี่ในตัวเพราะฉะนั้นมันง่ายต่อการใช้งานมากๆเลยค่ะเพราะว่าเราจะลากน้องคุณเขาไปกลางสนามหญ้าก็ได้โอ้หนูว่าครบเลยนะคะ
โอเค อืม เยี่ยม มา เดี๋ยวร้องเพลงดูสักเพลงแล้วกัน จะได้รู้ว่าเสียงมันเป็นยังไงบ้าง โดยการที่เราเปิดดนตรีจากมือถือของเรา
ผ่านมือถือนะคะแล้วก็เสียบเข้าที่ช่องนี้เลยค่ะ
Music Input อ่ะ
เสียงรบกวนของมือสัญญาณมือถืออาจจะมามีนิดนึงนะคะ
อ่า นี่ ซึ่งเดี๋ยวอาจจะต้องดูว่าระยะห่างของมือถือมันต้องห่างแค่ไหน มันจึงไม่ได้ยินสัญญาณนี้เนาะ
ฉันรู้เธอรู้ และฉันก็ดูรู้ มันดูว่าเรื่องเราเริ่มไปกันใหญ่ กว่าจะรู้ก็เริ่มพัวพัน ปล่อยให้รักกันได้ยังไง ทั้งทั้งที่เธออยู่กับคนนั้น ไม่คิดว่าใจคิด ไม่คิดว่าใจเพ้อ เวลาใกล้ๆเธอ หัวใจมันสั่น ในสมองว่าให้เลิกไป แต่ลึกๆหัวใจต้องการ แล้วฉันจะยืนอยู่ที่ตรงไหน
เพิ่มเสียงทุ้มอีกหน่อย
กลับตัวก็ไม่ได้ ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง เหมือนมีอะไรที่ดึง ไม่ให้เราเลือกทางใด รักคนมีเจ้าของต้องทนเก็บมันในใจ
ปรบมือสิปรบมือ
ไม่รู้จะทำอย่างไร และชีวิตจะเดินต่อไปทางไหนดี
ซื้อมา
สำหรับหนูนะคะ ผู้ที่ไม่เคยซื้ออุปกรณ์อะไรแบบนี้มาก่อนนะคะ ก็รู้สึกว่าฉันเสียเงินครั้งนี้คือคุ้มค่า คุ้มราคามากจริงๆค่ะ เพียงแต่ว่าตอนนี้เราต้องไปศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็เดี๋ยวถ้ามันดีแล้วก็เมย์ใช้เต็มสูตรมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนที่ยังแบบว่าจำหน้าเมย์ได้อยู่นะคะ YouTube ของเมย์ก็คือ May I Go Out นะคะ จะมี cover เพลงลงในนั้นค่ะ
โอเคนะครับเทปหน้าเราจะแกะกล่องเปิดบริสุทธิ์อะไรกันต่อติดตามได้ที่ไหน
ติดตามได้ที่ช่อง BananaMaxTV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบ
เย้
เย้
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา BananaMaxTV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบ